เข้าสู่วันที่ 9 แล้วนะคะสำหรับการที่คนไทยทั้ง 7 คนนั้นถูกจับกุมที่ถูกอ้างว่าไปละเมิดดินแดนของกัมพูชา ซึ่งหนึ่งในนั้นมีสสของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ด้วย1คน คือคุณพนิชวิกิตเศรษฐ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ 7:30 น.นะคะ คนไทยทั้ง 7 คนที่ถูกกัมพูชาจับกุมนำโดยนายพนิชวิกิตเศรษฐ์สสกทมพรรคประชาธิปัตย์และเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงนายวีระสมความคิดก็ได้เดินทางไปถึงศาลพนมเปญเพื่อเข้าห้องพิจารณาคดีในห้องไต่สวนชั้น 2 กรณีถูกกล่าวหาว่ารุกล้ำเขตแดนกัมพูชา นายพนิชและคณะสวมชุดนักโทษกัมพูชาสีน้ำเงินขอบขาว นายพนิชนั้น สีหน้าอิดโรยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพในช่วงที่เขาเดินผ่านมาที่คุณวีระเดินนำก่อนเนี่ยนะคะ ตามด้วยคุณพนิช
ดูสิ
นี่นะคะ คุณวีระนั้นสีหน้าเรียบเฉย แต่ถ้าดูคุณพนิชแล้วเนี่ยคือเราจะเห็นได้ว่า คือหนวดเคราก็ไม่ได้โกนนะคะ ช่วงเวลาประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ดูมีสีหน้าที่อิดโรย แล้วก็น่าจะมีความกังวลอยู่มากพอสมควร
คือภาพที่เห็นนะ
ค่ะ
ไอ้คนที่หมั่นไส้คนกลุ่มนี้นะ
ค่ะ
คนนี้ไม่ชอบหน้าคุณพีระอาจจะรู้สึกสะใจนะพวกชาวบ้าน
ค่ะ
พวกประท้วงพวกอะไรแล้วแต่ถ้าหากว่ามองในฐานะที่เป็นคนไทยโดยทั่วไป
ค่ะ
รัฐบาลไทย เรามองว่าคนไทยกลุ่มนี้ถูกจับใส่ชุดนักโทษ
ค่ะ
เขมร
ค่ะ
แล้วก็ลากคอขึ้นไปถูกลากขึ้นไปขึ้นศาลเขมร
อืม ค่ะ
ก็สะท้อนเห็นว่าเรานี่ไม่มีเกียรติภูมิอะไรที่เราปกป้องอะไรเลย
ใช่ ใช่
นะ
ถึงบอกไงคะว่า9วันแล้วว่าพี่โส
ม
ใช
พล
ันต่าง่จากอดีตนักการเมืองไทยที่เคยไปพยายามจะไปทำการรัฐประหาร
ค่ะ
แล้วก็หนีกระเซาะกระเซิงกลับมาก่อนหน้าโน้นในสมัยก่อนโน้นนะ
ค่ะ
ที่ต้องการไปเปลี่ยนรัฐประหารเราเคยถูกเผาสถานทูตนะ ห้างร้านธุรกิจราคาคนไทยหนีตาย นะทุกอย่าง การถูกเผาสถานทูตถือเป็นเกียรติภูมิที่ถูกย่ำยีขนาดหนักอยู่แล้วเพราะในสากลเขาไม่ทำกัน
อืม ค่ะ
แต่คำประเทศไทยก็เป็นน่าจะเป็นสถานทูตแห่งแรกนั่งที่ถูกเผาอ่ะก็ในกัมพูชานี่แหละ
อืม ค่ะ
และความสัมพันธ์ที่เป็นมาก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอด
อืม
ทำนองที่รักปนเกียรติแต่ตอนหลังไม่มีรักมีแต่เกลียด
ค่ะ
นะรัฐบาลพยายามจะฟื้นฟูแต่เหมือนกับตบมือข้างเดียวเรายื่นมือเขาจับแต่เขายื่นกำปั้นให้เราจับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เราไม่แสดงให้เห็นจุดยืนว่า
ใช่
เราก็เป็นชาติ ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเท่ากับกัมพูชาเหมือนกันก็แผ่นดินมันติดกันเนี่ย
โอ้โหเรา อืม
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันนะแต่เรารู้เป็นไก่รองบ่อนเป็นเบี้ยล่างเป็น
ทำไม จะไม่ มัน
ฝ่ายที่ต้องตั้งรับตลอดเวลา
เรารออย่างนี้ได้ไหมคะท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงบอกผมหวังว่าสมเด็จฮุนเซนจะได้เห็นแก่การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ท่านได้ร่วมกับนายกอภิสิทธิ์แก้ไขสถานการณ์จนดีขึ้นในระดับที่ประชาชนของทั้งสองประเทศมีความสบายใจแล้ว หวังว่าจะใช้อำนาจหน้าที่ในฐานะเป็นนายกของประเทศเพื่อนบ้านที่เราหวังจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อการช่วยแก้ไขปัญหานี้ แล้วรองนายกสุเทพบอกว่าที่ผ่านมาผมก็พยายามติดต่อสมเด็จฮุนเซนอยู่ตลอด ผมไม่เคยโทรศัพท์โดยตรงกับสมเด็จฮุนเซนแต่เป็นการติดต่อผ่านคนช่วยประสานให้แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้บางก็อ้างว่า
แปลว่าอะไร เขมรก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือเหรอ
มันติดช่วงปีใหม่เลยติดต่อกันไม่ได้ ถ้าระดับนี้ <laughs> ระดับผู้นำประเทศระดับผู้บริหารประเทศเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะคุยกันไม่ได้
ไม่ใช่ คือถ้ารองนายกไทยฝ่ายความมั่นคงโทรศัพท์ไปแล้วเขาไม่รับสายเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณจะเอาหน้าไปซุกไว้ไหนอ่ะ
ครับ
แสดงคุณนี่กระจอกมากเลยนะ
ไม่ตอนใหม่ๆอ่ะได้
ค่ะ
SMS มาถึงดิฉันว่า
ค่ะ
ท่านนายกเราอ่ะ
อืม
อ้าว
โทรศัพท์ไปถึงคุณฮุนเซน
คุณเซนบอกช่วยไม่
ค่ะ
ว่าให้ปล่อยอ่ะ
ได้
อืม
คุณฮุนเซนบอกไม่ได้ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ช่วยไม่ได้